ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่นะทุกท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำว่าวอีลุ้มจากก้านมะพร้าวนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ เป็นว่าวที่ เป็นว่าวที่ขึ้นง่ายแล้วก็ทำง่ายที่สุดครับเพื่อนๆโดยผมจะ ใช้ก้านมะพร้าวนะครับ ผมเป็นใบมะพร้าวครับ เพื่อนๆก็ไปหาใบมะพร้าวมานะครับ แล้วก็เหลาเอาส่วนนี้ครับผม เพื่อนๆก็ใช้มีดกรีดแป๊บเดียวครับผม เหลาตรงนี้ออกเหลาใบมันออกครับ เหลือแต่ก้านครับ แล้วเราก็เราก็จะเอาก้านมันออกมานะครับ เอามาทำเป็นว่าวอีลุ้มครับผม ง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ต้องใช้ไม้ไผ่ครับผม นี่ครับง่ายนิดเดียวครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะใช้ วันนี้ก็จะทำเป็นว่าวตัวเล็กนะครับ แค่ หนึ่งไม้บรรทัดนะครับสามสิบเซน ว่าวอีลุ้มนะครับ ก่อนอื่นก็จะมีอยู่ เพื่อนๆไปหามาสามเส้นนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เป็นอกกลาง หนึ่งเส้นนะครับ สามสิบเซนนะครับ จากนั้นก็ใช้มีดตัดออกแล้วก็ วัดไปเลยครับผมสามสิบเซน สามสิบเซนเลือกหา ที่ตรงๆหน่อยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผมจะใช้ที่สามสิบเซนนะครับสามสิบเซนแล้วตัดออกเลยครับ ตรงนี้นะประมาณตรงนี้นะ นี่ครับ ใช้กรรไกรตัดเลยครับ เรียบร้อยครับ หลุดไปนี่ครับนี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับผม เป็นว่าวที่ทำง่ายนะครับเพื่อนๆลองทำดูครับผม ทำตามนี้เลยครับ จากนั้นหาส่วน ก้านมะพร้าวมันจะมีส่วนอ่อนปลายนะครับ ส่วนโคนนี้เราจะตัดออกแบ่งครึ่งนะครับ ครึ่งละสิบห้าเซนนะครับเพื่อนๆก็ เลือกเอาขนาดที่ที่เท่ากันนะครับเพื่อนๆส่วนปลายมันจะอ่อนเท่าๆกันนะครับ เราก็เลือกตัดออกนะครับเอาส่วนเอาพอประมาณนะครับเพื่อนๆ นี่ครับตัดออกเรียบร้อยครับ จากนั้นวัดจากนี้มาสิบห้าเซนนะครับผมจะใช้ตัวนี้เป็นปีกว่าวนะครับ ปีกว่าวจะมาต่อกันอย่างนี้ครับ ต่อกันเป็นสองฝั่งนะครับมันจะได้อ่อนปลายพอดีครับไม่ต้องเหลาอะไรเลยครับเพื่อนๆหาก้านมะพร้าวที่เหมาะเหมาะพอๆควรครับผมอ่อนๆเท่าๆกันครับ จากนั้นเราก็จะวัดไป สิบห้าเซนนะครับครึ่งของสามสิบ ครึ่งของสามสิบเซนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ จากนั้นวัดมาสิบห้าเซนนะครับเพื่อนๆ เผื่อไว้สักสองเซนก็ได้ครับผม เผื่อต่อครับ อ่า สิบห้านะครับ สิบหก สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดแล้วเราได้ขนาดนี้ปุ๊บเราก็ตัดออกเลยครับเพื่อนๆ นี่ <coughs> จากนั้นเราก็จะได้สองชิ้นนะครับเพื่อนๆ สองชิ้นแบบนี้นะครับ สองชิ้นขนาดที่เท่าๆกันนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อตรงนี้ครับผม ต่อเป็นปีกครับผม นี่สองข้างเลยครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ มีดนะครับ เหลา ฝั่งหนึ่งให้มันเป็น แหลมๆนะครับ เหลาครับเหลา เหลาตรงนี้เป็น แหลมๆนิดนึงครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะผ่านะครับ ใช้มีด คัตเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็นมีดโกนนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์ผ่าเข้าไปเลยครับนี่ ผ่าตรงนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับผ่าเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็ใช้ฝั่งนี้ครับ เสียบเข้าไปครับ ตรงที่เราผ่าครึ่งผ่าเข้าไปครับ นี่อย่างนี้ครับเพื่อนๆ อย่างนี้ครับ ผ่าเข้าไปเสร็จแล้วเราก็แย่ๆเข้าไปครับ ใช้กาวร้อนนะครับเพื่อนๆ ใช้กาวร้อนหยดเข้าไปครับเพื่อนๆ นี่ครับเป็นกาวร้อนนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ หยดเข้าไปตรงที่เราผ่านะครับเพื่อน นี่ครับ แค่นี้มันก็จะติดกันแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่เลยครับ เราพันเรียบร้อยแล้วแห้งๆรออีกสักนิดนะครับ จากนั้นก็ใช้ได้นะครับ โดยว่าวตัวนี้เราก็จะมัน จะแบ่งหัวลงมานะครับ เพื่อนๆกะเอานะครับ พอประมาณ ผมจะเอาลงมาประมาณสักสิบเซนนะครับ สิบเซนนะครับเพื่อนๆที่เหลือยี่สิบเซนมาฝั่งนี้นะครับ เหลือยี่สิบเซนมาฝั่งนี้เราก็ จะไว้ทำเป็นตัวนะครับ เพื่อนๆวัดลงมาเลยนะครับ วัดจากส่วนหัวนะครับ มาถึงตรงนี้สิบเซนนะครับผมสิบเซน แล้วก็ ใช้ได้นะครับ เป็นด้ายเย็บผ้าก็ได้ ได้ ได้อะไรก็ได้นะครับ ก็จะใช้ปีกตัวนี้มัดเข้าไปตรงนี้ครับผม มัดเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ใช้ได้ครับผม มัดเข้าไปครับเพื่อนๆ พันเข้าไปเลยครับ สองเส้นครับผมเพื่อนๆ เออ สองก้านครับ พันเข้าไปครับผม จากนั้นเกี่ยวได้พอประมาณ เออ กะว่ามันอยู่แล้วเพื่อนๆก็ มัดเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ตัดออกเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่นี่ จากนั้นเราก็จะดึงส่วนหัวก่อนนะครับเพื่อนๆ ให้มันขึ้นมาประมาณนี้ครับ วัดจากนี้มาประมาณ ประมาณหกเซนนะครับ หกเซนสองฝั่งเลยนะครับ หกเซนจากอกกลางมานะครับ หกเซนนะครับ ใช้ที่หกเซนนะครับ ก็ทำการมัด ปกติเลยนะครับ มัดให้แน่นครับผม จากนั้นดึงขึ้นมาตรงส่วนหัวนะครับ ดึงขึ้นมาตรงนี้ครับ ให้มันเป็นลักษณะเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เฉียงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นรูปทรงลักษณะแบบนี้ครับ เวลากึงปีกมาครับ นี่ครับ ว่าวอีลุ้มมันจะมีส่วนปีกที่โค้งสวยครับผม ก็มัดตรงนี้เข้าไปเลยครับ หยักไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆลักษณะจะแบบนี้นะครับ โค้งลงมาแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ วัดฝั่งนี้มาอีกหกเซนนะครับ หกเซนอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีสีก็ขีดไว้ได้ครับอยู่ตรงนี้เราก็ขีดไว้นะครับ จากนั้นก็ใช้เชือกฝั่งนี้นะครับ วัดเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็จับไว้นะครับให้มันประมาณเท่ากันนะครับ แล้วเราก็มาวัดฝั่งนี้ครับที่ขีดไว้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆวัดปุ๊บแล้วก็มัดเลยครับ เกี่ยวครับเกี่ยว นี่ เสร็จแล้วเพื่อนตัดออกเลยนะครับ จะได้ไปตรงใหม่นะครับ นี่ นี่ครับ จากนั้นก็ ใช้ฝั่งนี้นะครับ มัดปลายปีกฝั่งนี้นะครับ ครับผม เรียบร้อยครับมัดเสร็จแล้วก็เราก็ดึงลงมาฝั่งนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้โค้งก็ธรรมดาแต่เราฝั่งนี้ปุ๊บมันจะเท่ากันเลยครับ นี่ จากนั้นเราก็ได้ส่วนโค้งของปีกตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆจะได้ลักษณะแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ มัดตรงนี้อีกรอบครับผม นี่ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเหลือส่วนนี้ไว้มัดหางนะครับเพื่อนๆ จากนั้นครับเพื่อนๆใช้ฝั่งที่เรามัดเสร็จแล้ววัดเข้าไปกับตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไปครับ จากนั้นเราก็อ้อมมามัดฝั่งนี้ครับเพื่อนๆดึงปีกตัวนี้ลงมาครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ จากนั้นเสร็จก็มัดเลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นตัดออกเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับเพื่อนๆเรียบร้อยเสร็จเร็วไหมครับ เรียบร้อยครับว่าวอีลุ้มครับผม เรียบร้อยครับเพื่อนๆว่าวอีลุ้มครับผม นี่ครับเพื่อนๆเรียบร้อย ส่วนที่เหลือเราก็ ตัดออกนะครับเพื่อนๆ ส่วนไหนที่เป็นส่วนมัดไว้นะครับ จากนั้นไกรตัดเลยครับ นี่ นี่ เรียบร้อยครับผมอีลุ้มครับ นี่ครับเพื่อนๆเป็นไงครับผม ง่ายนิดเดียวครับผม ไม้ที่ใช้ก็ไม่ได้เหลาเลยนะครับผม ทำจากก้านมะพร้าวเลยนะครับ ก้านมะพร้าวก็แค่ลิลิใบมันออกนิดเดียวครับ เราก็ได้ไม้ที่จะใช้ทำว่าวแล้วนะครับ เพื่อนๆ